สวัสดีครับ พบกับผมณวริศนะครับ กับรายการ Guest House by ธอสทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงตรงทาง Travel Channel True Vision เจ็ดสิบสาม แห่งนี้นะครับผมรายการของเรานะครับเป็นรายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับและวันนี้ครับผมก็อยู่ในหมู่บ้านที่แสนจะสวยงามและก็ร่มรื่นแห่งนี้นะครับเราจะมาเยี่ยมบ้านของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี แต่เขาจะเป็นใครนั้นตามไปเลยครับ
Un saludo especial a todos nuestros amigos y oyentes y que no se os olvide seguir nuestra
สวัสดีครับคุณตั๊กครับ สวัสดีครับ
ลูกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ และนี่นะครับโฉมหน้าของเจ้าของบ้านนะครับ คุณตั๊กบริบูรณ์จันเรืองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมตั๊กบริบูรณ์ครับ
อ่า
Welcome to my home
thank you very much
ครับผม
<laughs> เป็นไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ช่วงนี้แหละฮะทำอะไรอยู่บ้างนะฮะก็นั่งอยู่ครับตอนนี้ก็นั่งแล้วก็คุณสัมภาษณ์อยู่นะครับ
ครับ
โธ่โธ่โธ่ลูกพี่
มีงานมีการอะไรทำไหมช่วงนี้อ่า
อ๋อ มีงานมีการเลยฮะมีครับมีฮะ
ครับผม ถ่ายละคร
ถ่ายละครอยู่ครับ
เรื่องอะไรบ้างครับ
ตอนนี้แหละครับถ่าย ถ่ายละครเรื่อง ปัญญาชนครับ
นางชนก้นครัวของพี่แอนทองผสมอ่าเรื่องเดียวมีอยู่เรื่องเดียวนะครับพิธีกรเหรอครับ
ใช่ครับใช่ เรื่องเดียวครับเรื่องเดียวแล้วก็ พิธีกรแหละฮะ
รายการเดียว
รายการเดียวครับ
ครับรายการอะไรครับ
คนอวดผี
คนคนผีนะครับ
ครับนะ
<laughs> ทำไมช่วงนี้งานน้อยลงล่ะครับ
ป่วยป่วยอยู่ป่วยป่วยเพราะว่าอย่างกับเมื่อคราวก่อน
เป็นอะไรครับไม่สบาย ครับ
ไปยืนถ่ายละครอยู่พี่แล้วหนูก็
ครับ
เป็นลมล้มฟุบลงไปเลยหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรมากโอเคหมอบอกว่าดีเอ่อเบาๆหน่อยนะครับ
อืม
ช่างแต่งหน้านะครับแป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะออกทีวีอยู่ครับโอเค ครับผม
อ่ะแล้วหมอว่า
บอกว่า ไม่เป็นอะไรมากแต่ว่าคือเรา งานเยอะทำงานหนัก
อ๋อก็เลยพยายามลดลดหน่อยรักษาสุขภาพก่อนนะใช่ไหม
ครับผม ใช่ฮะลดลงฮะลดลงครับลดลงครับ
โอเคขอให้แข็งแรงเร็วๆแล้วกันนะครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
เหรอโอเคครับ
เนี่ยรักก็ตรงนี้แหละฮะ
คุยเรื่องบ้านกันบ้างดีกว่า
ได้ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อบ้านบริเวณแถวเส้นศรีนครินทร์นี่
สาเหตุหลักๆเลยนะฮะผมเองก็อยู่แถวนี้มานานแล้วอยู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับประมาณ
ครับ เมื่อก่อนอยู่ตรงไหนตรงไหน
เมื่อก่อนอยู่ตรงหมู่บ้านเอกไพลินครับถนนศรีนครินทร์
ตรงนี้เองนี่
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
หมู่บ้านเอกไพลิน
ครับ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้าน หัวปลาเราเองก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ มาซื้อคอนโด
ซื้อคอนโด
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางนา
ก็อยู่เส้นบางนาก็ไม่ไกลขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาหน่อยอ่า
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ คอนโดนี่ซื้อตอน สิบแปดขวบ
โอ้โห
สิบแปดขวบ
อายุสิบแปด
ซื้อคอนโด
เงินพ่อเงินแม่
ใช่ ไม่ฮะ เรื่องของดูเองเลยสิบแปดขวบซื้อคอนโดสิบเก้า
หาเงินด้วยตัวเอง ขายคอนโด
โดนยึดครับผมไม่มีเงินผ่อน อำเล่นครับ เฮฮากันไป
ครับผม
วันหนึ่ง
วันหนึ่งอ่า
เรื่องจริงเลย
อ่า
ไปถ่ายละครเรื่อง
แสดงว่าก่อนหน้านี้โกหกทั้งหมดโกหกทั้งหมดเลยใช่ไหม
ชมพู่แก้มแหม่มอะไรฮะ อะไรฮะ
ก่อนหน้านี้โกหกทั้งหมดเลยใช่ไหมอันนี้กำลังจะพูดเรื่องจริงแล้วใช่ไหม
มีเรื่องจริงบ้าง
อ่า
มีเรื่องจริงบ้างครับผมครับครับแล้วก็
โอเค อ่าอ่าวันหนึ่งอ่า
มาถ่ายละครเรื่องชมพู่แก้มแหม่ม
ครับ
แล้วได้มาเจอกับลูกพี่ก็คือพี่น้องเราลิศนั่นเอง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ มาถึงปั๊บพี่น้องก็บอกว่าเออเฮ้ยตั๊กตั๊กเนี่ย เออ มันมีหมู่บ้านกำลังจะขึ้นใหม่
อืม อืม
สนใจเปล่า
อืม
ราคาประมาณสามล้านกว่าบาท
อืม
ตอนนั้นผมเองก็เริ่มมีงาน
งานเริ่มเยอะแล้วเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเลยเพราะงานเริ่มเยอะแล้ว
เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ใช่ เริ่มจะดังแล้วแหละนั่นแหละเราเองก็เออเฮ้ยเราเองก็อยู่คอนโดมาตั้งแต่เล็กใช่ไหมครับ
อ่าเริ่มดังแล้ว อืม
เราเลยคิดว่าเออถ้าเกิดเราลองมาเปลี่ยน ซื้อบ้านดู
อืม
ก็เลยมาซื้อครับผมตอนนั้นราคามันสามล้านหก ใช่สามล้านหกผมเดินเข้ามาคุยผมบอกโอ้ยพี่ทำไมมันแพงเหลือเกินเนี่ยสามล้านหก
อืม
พี่น้องบริษัทครับผมมาต่อให้ครับขอบคุณจริงๆครับพี่จากสามล้านหกกลายเป็นสี่ล้านครับผม
ขอบคุณครับ ครับผมนะต่อให้มัน
ผมระภูมิใจมากเลยฮะ
ราคานี้เราโอเคเพราะรู้สึกว่าสามล้านหกมันถูกเกินไป
โอเค ใช่ถูกเกินไป
บ้านดีๆแบบนี้ควรจะสี่ล้าน
บ้านดีๆแบบนี้ใช่
ไม่ใช่ครับตอนแรกสี่ล้านกว่าบาทผมต่อให้เหลือสามล้านหกอ่า
ทำเลดี ใช่ ใช่เหลือสามล้านหกครับผมดีใจมาก
ก็เลย ตกตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้
ก็เลยมาซื้อ
ตอนตัดสินใจนั่นต้องถามหน่อยย้อนกลับไปหน่อยว่าใช้เวลาตัดสินใจนานไหม
อืม
เราเพิ่งจะเริ่มมีงานนะอย่าลืมนะเพิ่งกลับจากต่างประเทศเลยงานเริ่มเข้าเงินสะสมยังไม่ค่อยมีใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนตัดสินใจตอนนั้นอะ ยากไหม
สองจิตสองใจครับพี่น็อต
อืมยังไงครับ
ณตอนนั้นเราเองก็คิดว่าเออเฮ้ยถ้าบ้านราคาสามล้านกว่าบาท
อืม
แล้วถ้าเกิดวันข้างหน้า
อืม
เราเกิดไม่มีงานขึ้นมาล่ะ
จะทำยังไง
แล้วใครจะเป็นคนผ่อนใช่ไหมครับแต่
อืม
เราเองก็ดูงานไงว่าเออเฮ้ยถ้าเกิด เราจบละครเรื่องเนี้ย
มันจะมีอะไรต่อบ้าง
มันรอเปิดกล้องอีกสี่เรื่องห้าเรื่อง
อืม อืมอืม
หมายความว่าเราเองก็สามารถที่อาจจะต่อลมหายใจได้
อืม
ก็เลยตัดสินใจซื้อครับ
อ
ตัดสินืใจซื้อ
มก็คือวางแผนเรื่องการเงินไว้ส่วนหนึ่ง
ใช่ วางแผนไว้ก่อน
อ่าโอเคก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าตั๊กสมมุติว่าจะซื้อบ้านเนี่ยนะ
อ่า
หลังใหม่ก็ตามเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะมีสถาบันการเงินดีๆนะที่เขาจะคิดดอกเบี้ยถูกๆให้เราแล้วก็วางแผนเรื่องการเงินให้อย่างธอสเนี่ยถ้าเกิดอนาคตจะตกแต่งบ้านเพิ่มเติมหรือว่าจะทุบจะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็เข้าไปปรึกษาธอสได้เช่นกัน
ครับ อืม ครับ ธอส ก็เหมือนกับเมื่อล่าสุดนี่เอง
ครับทำไมครับ
พอผมได้ผ่อนบ้านหมดแล้วนะฮะ
อ่า
ผมเองก็อยากจะได้รถ บี เอ็ม
อยากได้รถบีเอ็มซีรีส์ห้า
ซีรีส์ห้า สักคันหนึ่งผมก็ไปปรึกษากับธอส
ครับ
ไปหาผู้จัดการบอกว่าเนี่ย
ฮะ
ผมอยากจะมาซื้อรถคันใหม่
ครับ
โดยการที่ผมเนี่ย เอาบ้าน
ครับ
เข้าไปจำนำ
จะไปเข้าธนาคารอ่าเอาบ้านไปเข้าธนาคารครับท่านก็บอกว่าด้วยความใจดีของท่าน
อ่า ใช่ใช่ ท่านก็บอกว่า เอาเข้ามาไม่ได้
อ้าวทำไมอะฮะ
เพราะว่าบ้านมันใหญ่กว่าประตู
<laughs> ขอ
มันฮาไปนะ
ขอขออีกทีขอคิดเอาแบบเคลียร์เลย
นี่ กล้องนี่สั่นเลยนะเนี่ย
ขอ
กล้องนี่มีสั่นเลย
ขอมุกขอมุกเคลียร์อีกทีทำไมเขาถึงไม่ให้เอาบ้านเข้าธนาคารผู้จัดการถึงไม่ให้เอา
อะไรฮะ ผู้จัดการแบงค์ ธอส
บ้านเข้าธนาคาร
ก็บอกว่าบ้านมันใหญ่กว่าประตู ประตูธนาคาร
<laughs> โอเค
เอาเข้าธนาคารไม่ได้
อ๋อนี่ก็เป็นความเข้าใจผิดนะครับ
ได้ฮาแล้ววันนี้คุณผู้ชมภูมิใจมากได้ฮาอย่างเงี้ยสบายใจอย่างเงี้ย
ครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ตั๊กบริบูรณ์พูดทั้งหมดนะครับ อย่าไปฟังนะครับมันเชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างนะครับ <laughs> โอเควันนี้มาเยี่ยมบ้านตั๊กบริบูรณ์แล้วเดี๋ยวเราจะเดินชมรอบๆบ้านกันดีกว่าว่าตั๊กมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างก่อนที่ซื้อมานะครับไปครับไป
ได้ได้ได้ ครับ ใช่ครับ อ้าวมามามา
ไปครับ
อ่ะมาเลยครับ
ไปครับ
ก็ตามมาอยู่นี่ไงครับ
ไปสิครับ
อะไรของพี่วะเนี่ย
ก็บ้านคุณผมก็นำสิครับเออ
อ๋อได้อ๋อโอเค
Hola a todos los chicos y chicas.